ก่อนอื่นสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ ผมใหญ่ฟิชชิ่งออนทัวร์นะครับ วันนี้ได้มา ลงตกปลาที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล มาถึงนี่ก็เจ็ดโมงเช้าครับ ก็วันนี้ไงก็มาลุ้นดูนะครับว่าวันนี้จะได้ปลามากน้อยหรือเปล่า หรือจะกินแห้วกลับบ้านครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ อ่าอ่าไปรับชมกันเลยครับ วันนี้ว่าจะประสบความสำเร็จสักขนาดไหนครับ ไปลุย แล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยไอ้ตัดขวาน ไอ้บักโด ชาร์จตะกร้อกูด้วย เออ สูเบ็ดกูจะขาดได้เลย ว่าแล้วมันทำไมเงียบเงียบ ฮึ ฮึ แสบสันถ้าไม่มีอะ แสบจริงๆเจ้าโดนี่ ตัวแรกครับ เจ้าถิ่น มาแล้วครับไม่มีที่ตักครับลงลากขึ้นเลย <laughs> จงขึ้นฝั่งครับ มาแล้วสายสวยอยู่ สายดันโล ค่อยใจเย็น ค่อยมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยปล่อยมันปล่อยมัน ไม่ต้องรีบ ใจเย็นครับมาแล้วมาแล้ว ไป ขึ้นไป โอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่รุนล็อกเกี่ยวเต็มปากล่างเลย ไม่มีที่ตัก ลากขึ้นฝั่งอย่างเดียว ตัวที่สอง เข้านี้ป่ะมาพันคันนี้ป่ะนี่ สายคันนี้ยุบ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  ใช่ใช่ใช่โดนรวบแล้ว โดนรวบแล้ว สวิงตักไหมแต่ผมลงไม่ได้เปียก จุบจุบจุบ ออกยัง โอ้โอ้ตรงนี้สูงอยู่ตักได้อยู่ เอาเลย ลอยหัวก็ตักเลยจับนั่นตัวนี้ไซโล
ผมครับ
ตัวนี้ไซโล สวยมางามตามท้องเรื่อง อันนี้เขาเรียกว่าเหยื่อขั้นเทพของแท้ครับ พักเดียวเช้าเดียวกดไปสามได้สอง ไซส์ใหญ่อยู่ตัวนี้ไซส์ ไซส์โลน่าจะได้ อึ๊บ น่าจะไซส์โล
น่าจะไม่ถึงครับ น่าจะแปะ
ตึงแตะแตะตึงตึงอ่ะ
น่าจะแปะ
แตะแตะ นี่ครับท่านผู้ชมเปิดกล้องไม่ทันครับ มันคว้าเบ็ดลากเลยคว้าคันก่อน ไซส์โลขึ้นครับ น่าจะโลสองได้โลสองโลสาม แหมกว่าจะได้เจอตัว รอตั้งแต่เช้าครับกว่าจะเข้าให้ได้ โอเคครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมตัวที่สอง โอ้กว่าจะมาได้ ลุ้นใจแทบขาดเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ไซส์โลครับ อ่อนๆหน่อยครับ จะเรียกว่าดันโลก็ได้ครับตัวนี้ แหมกว่าจะเข้าให้ได้ตีตั้งแต่เช้า บ่ายถึงเริ่มเข้าครับโอเคครับไปลุ้นกันต่อ โอ้เอาเรื่องเหมือนกันครับ เพราะช่วงนี้ปลามันค่อนข้างจะ เคี่ยวหน่อย กว่าจะกินได้แต่ละตัวเอาเรื่องเหมือนกันครับ ก็โอเคอยู่นะ การนี้ลมก็แรงมาก กว่าจะได้แต่ละช็อต เสียดายตัวแรกครับไซส์โล น่าจะโลสามได้ครับ ไม่ได้ทำคลิปแบบเปิดไม่ทันครับ ตีมือติด ดึงปลาอยู่ก็เลยไม่ได้ เข้ามาเปิดกล้องครับมัน แงะไปเห็นมันก็ลากไปแล้วครับโอเคครับลุ้นโตต่อไปครับ นี่ครับท่านผู้ชมยี่สกน้อย โอ้ตะวันก็คล้อยหมดแล้วว่าแล้วมันทำไมยุบยับยุบยับไปหมดเลยครับ แต่แท้ยี่สกน้อยบุกนี่เองครับ โอเคครับไปลุยต่อ ปั่นเหยื่อไม่ทันเลยครับท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวขอเวลาตีเบ็ดแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวจะมารายงานต่อว่า <laughs> ปลาอะไรมันบุกขนาดนั้น ครับ ท่านผู้ชมก็ได้มาถึงท้ายคลิปแล้วครับ วันนี้ ก็ วันนี้ก็ปกติแล้วก็ไม่ได้ออกกลางวันนานพอสมควรครับ วันนี้ก็ได้เล่นเต็มวันทันทีทั้งวันเลยครับ วันนี้ ก็อยู่ยันเย็นยันตะวันโพเพใกล้จะตกดินพอสมควรแล้วครับ เอ่อหมายนี้น่าจะเป็นหมาย เลยหนองปลาไหลวิวมา ที่จะวิ่งไปหาปากแพรกครับ น่าจะเป็นป่าประดู่นะครับ ก็มาลองดูวันนี้ก็ ปลาก็พอใช้ได้ครับ อย่างเช่น น้าท่านหนึ่งที่ตกอยู่ด้านโน้นนะ กดค่อนข้างดีครับ วันนี้เขาได้ไปห้าหางครับ แต่ว่ากดไปแปดได้ห้าก็ถือว่าโออยู่นะเหยื่อค่อนข้างค่อนข้างดีครับ ส่วนของผมเองผมไม่ได้เตรียมตัวมาเลยออกมาแต่เช้ามืดพอดีมีเหยื่อเก่าๆติด ถังอยู่อะไรอยู่ก็เอามีลำเก่าๆอยู่ก็เลยมาผสมผสมกัน ตีไป พอได้มันมือเฉยๆครับ พอลงเบ็ดแล้วก็ไม่ได้ออกไปหาซื้อค่อนข้างจะร้านอยู่ไกลก็เลยไม่ได้ออกไปก็เอาเท่าที่มีตกเท่าที่ได้ แต่ก็ได้ปลามา ปลานิลได้ปลานิลมา พอสมควรครับ แล้วก็จะมี ชะโดเข้าบ้างยี่สกน้อยบ้าง อะไร ส่วนปลาตะเพียนวันนี้ รู้สึกว่าจะได้มาสองตัวครับ แต่ไม่ได้เก็บครับ ปล่อยออกหมดเลย ไม่ได้ไม่ได้เก็บไว้ ก็วันนี้ก็ต้องปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ เพราะว่า ก่อนที่พระอาทิตย์มันจะมืดลง เดี๋ยวผมคงต้องอยู่ต่ออีกสักพักหนึ่งก็อาจจะกลับแล้ว ก็เลยต้องปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน เอ่อส่วนปลาที่ได้วันนี้ก็ ได้ย่างกินอยู่ครับ มีไซโล ไซโลกว่าอยู่หนึ่งหาง แล้วก็อาจะเป็นดันโล ดันโล น่าจะดันโลสองหางครับ ก็วันนี้ก็ ก็ นานๆออกแบบนี้ทีมันก็ค่อนข้างจะเอ่อ <laughs> ไม่รู้สิ แต่ว่าไม่ค่อยได้ออกกลางวันก็เลยไม่ไม่ค่อยได้ รู้สึกว่านั้น แต่ยังดีนะที่ว่าวันนี้อ่าไม่อากาศไม่ร้อนมากแล้วแถมมีร่มไม้ พอได้หลบร่มอยู่บ้าง ก็เป็นอีก อีก อีกอิริยาบถหนึ่งที่จะได้ออกมาแบบนี้ ปกติก็ไม่ค่อยได้ออก อ่าส่วนท่านใดอ่า อยากจะคอมเมนต์หรือว่าทักทายก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์ สามารถคอมเมนต์ออกมาแนะนำวิธีเหยื่อถ้ามีเหยื่อเด็ดๆก็แนะนำมาได้ครับเพราะของผมเองก็ยังไม่ไม่เด็ดก็ยังไม่ได้ จัดพอสมควรก็พอได้ตกพอได้กินบ้างอะไรบ้างปกติครับ ก็นานๆที ก็ได้ออกมาทั้งวันแบบนี้ก็โอเคอยู่ครับโอเคครับถ้าไงเราก็ไปรับชมเลยครับว่าวันนี้ได้ปลา นิลสักกี่หางครับไป โอเคครับมาดูกัน ไซส์ใหญ่อยู่ครับ ดันโลสองตัวแล้วไซส์โลกว่า อีกหนึ่งตัวครับ ส่วนอ่า ชะโดผมก็ไม่ได้เก็บไว้นะครับผมก็ปล่อยไปส่วนนี้เป็นอ่ายี่สกน้อยนะครับไซส์น่าจะเกือบเกือบโลนะครับ ก็เราก็เห็นมันยังเล็ก เราก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปให้มันโตกว่านี้ ไว้ให้เราเล่นเล่นสนุกสนุกกว่านี้ครับ ก็จะเอาไปส่วนใหญ่แล้วผมเองผมก็จะเอาเฉพาะปลานิลเท่านั้นครับ ไซส์ค่อนข้างจะโอเคเลยครับ ไซส์ใหญ่ โอ้โห ใหญ่มากครับ ไซส์เบิ่มเลยครับ โอเคครับ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับกับบรรยากาศยามเย็น ตะวันกำลังตกดินนะครับ ดูทิวทัศน์ยามเย็นนะครับก็โอเคอยู่นะครับส่วนเบ็ดยังไม่ได้เก็บครับ เดี๋ยวพระอาทิตย์มืดก็จะปิดคลิปไม่ได้ก็เลยปิดคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวคงต้องไล่เก็บแล้วก็กลับเลยครับเพราะได้ปลาย่างกินแล้ว โอเคครับ